ไพ่สองใบแรกหล่นลงมาเองระหว่างสับไพ่ไม่มีอะไรบังเอิญแน่นอน ทุกอย่างถูกจัดสรรไว้แล้ว ตัวคุณเองเหนื่อยมามากแล้วใช่ไหมคะ กับการที่ปกครองคนเยอะๆ แบกรับภาระคนในครอบครัว รวมไปถึงก็ต้องปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรมมาตลอด อยากจะบอกว่ามันถึงเวลาของคุณแล้วนะคะทำดีย่อมได้รับผลดีๆ สิ่งดีๆตอบแทนไม่มากก็น้อย กระปุกบุญที่หยอดไว้ได้เต็มแล้ว จากนี้ไปรอเวลาที่เหมาะสม ซึ่งไม่นานสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง ที่เคยขาดที่ไม่เคยพอก่อนหน้านี้ เหมือนทุกอย่างที่ทำไปจะไปไม่สุดเหมือนมีอะไรรั้งไว้ ทุกอย่างจะปลดล็อกแล้ว หากคิดว่าใช่พลังงานของคุณไปรับคำทำนาย เพื่อเปิดดวงเบิกทรัพย์ และความโชคดีในทุกด้าน เมื่อได้สิ่งที่คุณต้องการแล้ว อย่าประมาทในการใช้ชีวิต หมั่นทำบุญ ภาวนาต่อไป อยู่ในศีลในธรรม จะค้ำจุนให้คุณอยู่ได้ไม่ลำบากตลอดไป ยึดมั่นอยู่ในศีล ในชีวิตที่พอเพียงมากกว่าที่จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือย